นะครับ อันนี้ก็เป็นภายในนะครับ ก็จะเป็นหนังทั้งคันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถึงในส่วนของตัวที่เป็นโปรโมชั่นที่กล่าวไว้ต้นคลิปนะครับ ก็คือในส่วนของอัตราดอกเบี้ย 0% เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขแรกเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าลูกค้าต้องการรถที่เป็น revo นะครับ 4 ประตู revo D แล้วนะครับ 2.4 mid เกรด mid ขึ้นไปนะครับ ตัวเกรด mid ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าตัวของลูกค้าเนี่ยนะครับดาวน์ที่ 25% ขึ้นไปนะครับ ตามราคารถเลยนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ 891,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ 941,000 บาทนะครับ ดาวน์ 25%ขึ้นไปลูกค้าจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ 0% นะครับ 0%เนี่ยนะครับ จะมีตั้งแต่ 4 ปีเลยนะครับ 48 งวด 5 ปี 60 งวดก็ 0% นะครับ หรือว่า 6 ปีนะครับ 72 งวด แม้กระทั่ง 7 ปีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 7 ปีหรือว่า 84 งวด อันนี้คือ 0% เลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้จ่ายดอกเลยนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะครับ ซื้อรถเงินผ่อนแต่เหมือนซื้อรถเงินสดเลยนะครับ ซึ่งตัวในส่วนของตัวเงื่อนไขเนี่ยเขาก็จะสิ้นสุดแค่ปีนี้เนื่องด้วยว่าทางมีการประกาศออกมานะครับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับเปลี่ยนไปในปีหน้านะครับ ที่เขามีแบบลดต้นลดดอกนะครับ ซึ่งทางโชว์รูมของเราเนี่ยโตโยต้านครธนของเรานะครับ ก็คือจัดโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาให้กับลูกค้านะครับ ที่จะรับรถภายในปีนี้นะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่เป็น 0% ลูกค้าคิดง่ายๆเลยครับ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกที่จะดาวน์ 300,000นะครับ เอา 300,000 กลมๆเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนอย่างตัว 891 นะครับ ผ่อนก็จะยอดจัดก็จะอยู่ที่591,000 เอายอดจัดเนี่ยครับหารจำนวนเดือนที่ลูกค้าต้องการผ่อนได้เลย โดยที่ไม่ต้องคูณดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งโปรเนี้ยต้องบอกว่าเป็นโปรที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมขายรถมาเลยนะ คือไม่เคยมี 0% ที่ว่ายาวนานถึง 7 ปีนะครับ ซึ่งมีมาก็อย่างมากก็แค่ 4 ปีแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขเลย คือถ้าลูกค้ามีกำลังดาวน์ 25% ขึ้นไป ลูกค้าได้ 0% เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีนะครับลูกค้าท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับโปรเนี่ยนะครับ ผมก็ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ผมนะครับ 097 083 0893 นะครับ ผมเซลเอกนะครับ ดูแลเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ ผมเบอร์โทรผมลิงก์กับไลน์นะครับ ผมก็คือหรือว่าจะ add ไลน์มาก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไลน์เลยนะครับ ผมสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ผมก็ถ้าเปิดกลับไปเป็นปีหน้าเนี่ยก็คือจะไม่มีโปรแบบนี้แล้วนะครับ ก็ยังไงสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ หรือว่า